สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะฮะก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอนึงนะฮะก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผมมีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะฮะก็จะเป็นการแนะนำนะฮะหรือวิธีการทำเมนู ที่เป็นเกี่ยวกับกาแฟสดนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือเมนูมอคค่าเย็นนะครับผมแต่ว่ามอคค่าเย็นเนี่ยปกติเราจะใช้ตัวผงโกโก้หรือว่าผงช็อกโกแลตนะครับเป็นส่วนผสมนะฮะก็มีวิธีการหนึ่งนะฮะที่เราจะทำเมนูมอคค่าให้อร่อยเลยนั่นก็คือการทำ มอคค่าโดยใช้ตัวผงโอวัลตินนะฮะซึ่งผงโอวัลตินนะครับจะสามารถเข้ากันได้ดีกับตัวกาแฟนะฮะทำให้เมนูมอคค่าในแก้วนี้จะมีความหอมมากกว่าเมนูมอคค่าปกตินะครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคนะครับก็เป็นเมนูมอคค่าอีกแบบสไตล์หนึ่งนะฮะที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะลองทำตามหรือว่าเอาสูตรที่ผมได้แนะนำเนี้ยลองเอาไปทำตามดูนะครับผมเพราะว่า จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะฮะที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับ เมนูเครื่องดื่มหรือว่าเพิ่มแนวทางเพิ่มรสชาติหรือว่าเพิ่มสีสันให้กับเมนูเครื่องดื่มในร้านเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคในแบบและสไตล์ของคนทำกินครับผม โอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคในวันนี้นะฮะ ผมจะใช้เป็นน้ำกาแฟสดหรือว่าเป็น มอคค่าสไตล์กาแฟสดแบบธรรมดานะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่จะปรับใช้ก็คือใช้เป็นตัวเป็นกาแฟชงหรือว่าเป็นกาแฟโบราณก็สามารถที่จะปรับใช้ตามสูตรแล้วก็ส่วนผสมนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสกัดน้ำกาแฟหรือน้ำเอสเปรสโซ่นะฮะอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะฮะ โอเคครับผมได้น้ำเอสเปรสโซ่นะฮะ แปดสิบมิลลิลิตร แล้วนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเมนูนี้นะฮะทำง่ายไม่ยุ่งยากนะครับวัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะรสชาติที่ออกมาเนี่ย กลมกล่อมนะฮะตามสไตล์ของรสชาติของมอคค่าเลยนะฮะ ส่วนผสมแรกนะครับผมจะใช้ผงโอวัลตินรสช็อกโกแลตสูตรสามนะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ลงไปชงละลายกับตัว น้ำเอสเปรสโซ่ก่อนนะครับผมให้ผงโอวัลตินละลายก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นนมข้นหวานนะฮะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ตัวผงโอวัลตินนะครับมันมีรสหวานอยู่แล้วนะฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้ ตัวที่ให้ความหวานมากนะครับนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นนม ตัวนี้เป็นนมข้นจืดนะครับผมผมใช้ หกสิบ มิลลิลิตร นะฮะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็เพิ่มความละมุนให้กับเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคเรานะครับผมใช้สองออนซ์ครับผม วันนี้แก้วเสิร์ฟผมจะเป็นแก้วเสิร์ฟขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่มีขนาดปากกว้าง เก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ ก็ตักน้ำแข็งประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็เทน้ำมอคค่าลงไปครับผม นี่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเติมฟองนมนะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะเติมฟองนมเดี๋ยวผมขอ แต่งขอบแก้วสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัว เครื่องดื่มเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็คือใช้ซอสช็อกโกแลตนะครับ แต่งที่ขอบแก้วประมาณนี้นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับผมจะใช้โอวัลติน ท็อปปิ้งเฟกตัวนี้นะครับ top ลงไปด้านบนสองช้อนชาก่อนครับ ผมต้องการที่จะให้ เวลาลูกค้าทิ่มหลอดลงไปเนี่ยนะครับ จะได้สัมผัส ตัวผง ความกรุบกรับ ได้เคี้ยวดูดไปเคี้ยวด้วยนะครับอของโอวัลตินท็อปปิ้งเฟกนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเติมฟองนมครับผม นี่ฮะ เติมฟองนมตามต้องการเลยนะครับผม โอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคนะครับเพื่อนๆที่ อยากจะลองทำดูนะครับก็สามารถที่จะใช้สูตรแล้วก็ส่วนผสมนี้ได้ปรับใช้กันได้ตามต้องการเลยนะฮะอันนี้ผมทำให้เป็นแนวทางนะฮะ เนี่ยฟองนมผมจะใช้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะใช้ตัว โอวัลตินท็อปปิ้งเฟกนะครับ top ไว้ด้านบนอีกนะฮะ อย่างนี้นะครับ เพื่อ เพิ่มความน่าสนใจให้กับเมนูของเพื่อนๆอีกนะครับ ผมจะ top ไว้ประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆนะว่าเราใช้สามช้อนชานะครับเพราะว่า ต้นทุนของท็อปปิ้งเฟกสามช้อนชาก็ประมาณ ประมาณสองบาทนิดๆนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าหรือว่าเพิ่มราคาจากราคาปกติได้อีก ต่อจากนั้นก็ปิดฝาครับวันนี้ผมใช้เป็นฝา half นะฮะ นี่ครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับคือในเมนูนี้นะฮะผมอยากให้เพื่อนๆลองทำตามดูนะฮะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ประกอบกิจการร้านขาย น้ำไม่ว่าจะเป็นร้านชากาแฟนะฮะร้านขายนมนะฮะก็สามารถที่จะเอาสูตรแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยไปทำขายได้นะครับผมนอกจากเราจะเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูมอคค่าเรานะฮะก็ยังสามารถที่จะ เหมือนกับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ เครื่องดื่มเราด้วยอย่างผมสมมุติว่า ในแก้วนี้ปกติเราขายสามสิบห้าบาทนะครับตัว top ตัวนี้ลงไปสามช้อนชานะฮะตัวท็อปปิ้งเฟกโอวัลตินท็อปปิ้งเฟกลงไปเนี่ยก็ต้นทุนที่ผมคำนวณอยู่ที่ประมาณสองบาทประมาณสองบาทนิดๆนะฮะแต่เราสามารถที่จะเพิ่ม ราคาของเมนูแก้วนี้เป็นห้าบาทจากสามสิบห้าก็สามารถเพิ่มเป็นสี่สิบบาทได้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่นิยมการดื่มเมนูมอคค่าเย็นนะฮะในเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อคนะครับในแก้วนี้นะครับผมโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ผมมีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม คลิปหน้านะฮะผมจะมีเมนูไหนมาแนะนำให้กับเพื่อนๆก็รอติดตามชมกันเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ